การลบที่ไม่มีการกระจาย ป.3 ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ 4,963 ลบด้วย 2,913 วิธีทำ เขียนตัวเลขที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะ 4,963 ลบด้วย 2,913 และเราจะเริ่มลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ในหลักหน่วย 3 หน่วยลบ 3 หน่วย เหลือ 0 หน่วย เขียนเลข 0 ในหลักหน่วย ในหลัก 10 60 ลบ 1 10 เหลือ 50 เขียนเลข 5 ในหลัก 10 ในหลักร้อย 900 ลบ 900 เหลือ 0 ร้อย เขียนเลข 0 ในหลักร้อย และในหลักพันค่ะ 4,000 ลบ 2,000 เหลือ 2,000 เขียนเลข 2 ในหลักพัน ดังนั้น 4,963 ลบด้วย 2,913 จะได้เท่ากับ 2,050 นะคะ ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ 65,758 ลบด้วย 4,607 ในข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าตัวตั้งมี 5 หลัก และตัวลบมี 4 หลัก ดังนั้นเมื่อเรานำมาเขียนนะคะ จะต้องเขียนตัวเลขให้ตรงหลัก 65,758 ลบด้วย 4,607 เราจะต้องเขียนเลข 4 ให้ตรงกับเลข 5 นะคะ เพราะว่าเลข 4 และเลข 5 อยู่ในหลักพันเหมือนกันนะคะ และเขียนเลข 6 ให้ตรงกับเลข 7 เลข 0 ให้ตรงกับเลข 5 และเลข 7 ให้ตรงกับเลข 8 หลังจากนั้นเราจะลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ในหลักหน่วย 8 หน่วยลบ 7 หน่วย เหลือ 1 หน่วย เขียนเลข 1 ในหลักหน่วย ในหลัก 10 50 ลบ 0 10 เหลือ 50 เขียนเลข 5 ในหลัก 10 ในหลักร้อย 700 ลบ 600 เหลือ 100 เขียนเลข 1 ในหลักร้อย ในหลักพัน 5,000 ลบ 4,000 เหลือ 1,000 เขียนเลข 1 ในหลักพัน ในหลักหมื่น 60,000 เป็นตัวตั้งและไม่มีตัวลบนะคะ ดังนั้นเราจะดึงเลข 6 ลงมาเขียนได้เลยนะคะ สรุปได้ว่า 65,758 ลบด้วย 4,607 เท่ากับ 61,151 ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 98,765 ลบด้วย 45,651 วิธีทำนะคะ 98,765 ลบด้วย 45,651 เริ่มลบในหลักหน่วยนะคะ 5 หน่วยลบ 1 หน่วย เหลือ 4 หน่วย เขียนเลข 4 ในหลักหน่วย ในหลัก 10 60 ลบ 50 เหลือ 1 10 เขียนเลข 1 ในหลัก 10 ในหลักร้อย 700 ลบ 600 เหลือ 100 เขียนเลข 1 ในหลักร้อย ในหลักพัน 8,000 ลบ 5,000 เหลือ 3,000 เขียนเลข 3 ในหลักพัน ในหลักหมื่น 90,000 ลบ 40,000 เหลือ 50,000 เขียนเลข 5 ในหลักหมื่น ดังนั้น 98,765 ลบด้วย 45,651 เท่ากับ 53,114 จากตัวอย่างทั้ง 3 ข้อนะคะ นักเรียนเราก็จะได้ข้อสรุปว่า การหาผลลบของจำนวน 2 จำนวน โดยการตั้งลบ สามารถทำได้โดยการเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ตามลำดับนะคะ